เพื่อนๆจำกันได้ไหมครับว่าในดาบพิฆาตอสูรภาคอนิเมะเนี่ยทันจิโร่ตบอสูรแตกไปทั้งหมดแล้วกี่ตัว แล้วจำกันได้ไหมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยแตกเพราะอะไร ในคลิปนี้ผมเลยจะพาเพื่อนๆไป recap กันนะครับว่าอสูรที่โดนทันจิโร่ตบแตกทั้งหมดในเรื่องเนี่ยมีใครกันบ้าง และไม่มี detail อะไรที่ทุกคนอาจจะพลาดไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
AniKub。
มาเริ่มที่ตัวแรกกันนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าผมนับดีหรือเปล่า จำตอนที่พวกทันจิโร่กำลังตามหาอุโรโกะดาคิกันได้ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยพี่แกดันไปได้กลิ่นเลือดนะครับ ตอนเดินผ่านวัดหรือว่าศาลเจ้า something สักอย่าง พอเดินขึ้นไปก็เจอผู้ชาย สองคนที่โดนอสูรเล่นงานไปแล้ว ทีนี้พอขึ้นไปปุ๊บก็เลยโดนอสูรเจ้าของผลงานเข้ามาเล่นนะครับ แน่นอนว่าจะเอาอะไรไปสู้ได้ ประสบการณ์ก็ไม่มี ดาบนิจิรินก็ไม่มีนะครับ แต่ก็ได้เนซึโกะจังเตะหัวช่วยเอาไว้นะครับ แล้วทันจิโร่เนี่ยก็เอาขวานตรึงมันไว้กับต้นไม้ แล้วก็ปล่อยมันโดนแดดเผาตาย เพราะว่าคิดไม่ออกว่าจะจัดการมันยังไง โอเคแหละ ถึงทันจิโร่มันจะไม่ได้จัดการตัวนี้ตรงๆนะครับ แต่ก็ถือว่านับให้แล้วกันเนาะ ทีนี้กว่าเราจะได้เห็นตัวถัดไปก็ปากันไปนู่นเลยนะครับ การคัดเลือกรอบสุดท้ายของหน่วยนักล่าอสูรที่ไอ้สองหน่อนี้มันจะมาเจอทันจิโร่นะครับ แล้วก็แทนที่จะสู้กันดีๆแบบสองรุมหนึ่งใช่ไหมไม่รู้ว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอสูรสองตัวบาทเนี่ยก็ยืนเถียงกันอยู่นั่นแหละว่าใครจะได้เป็นคนกินทันจิโร่ จนทันจิโร่เนี่ยมันหายใจเตรียมตัวเสร็จ แล้วก็แน่นอนว่าไอ้สองตัวนี้ก็คือไม่รอด ถ้ารุมกันดีๆ ก็คงจะสู้ได้บ้างแท้ๆ ถัดมาน่าจะเป็นตัวที่ตึงมือทันจิโร่ที่สุดในช่วงของการทดสอบเข้าหน่วยนักล่าอสูรกันแล้วนะครับ ทุกคนจำอสูรมือที่มันไม่ชอบหน้าอุโรโกะดาคิกันได้ใช่ไหมที่มันจะคอยจัดการเด็กๆที่อุโรโกะดาคิส่งมา มันเนี่ยจะคอยเช็คจากหน้ากากจิ้งจอกที่ติดตัวเด็กๆที่เข้ามาทดสอบ ตอนแรกเนี่ยมันคงจะคิดว่ามันคงจะจัดการทันจิโร่ได้ง่ายเหมือนคนอื่นๆ แต่สุดท้ายนะครับพระเอกของเราก็หลบการโจมตีทุกอย่างได้ และก็เข้าไปเชือดมันง่ายๆซะอย่างนั้น แถมในศึกนี้นะครับระหว่างที่สอบเนี่ยทันจิโร่เรายังถามอสูรทุกตัวที่เจอด้วยนะครับว่ารู้วิธีกลับไปเป็นมนุษย์ไหมก็ความพี่ชายนะครับทุกคนอยากช่วยน้องสาวแหละ แต่เขาก็ไม่ได้รับคำตอบเลยนะครับแล้วในฉากสู้ตรงนี้นะ เราก็จะได้เห็นทันจิโร่จัดการอสูรไปอีก สองสาม ตัว ซึ่งอันนี้ก็นับไปด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้ไม่มีบทเสร็จจากการสอบแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวต่อไปกันเนาะอสูรดำดิน ภารกิจแรกของทันจิโร่หลังจากคัดเลือกเสร็จ ในตอนนี้พวกเราเนี่ยจะได้เห็น สองพี่น้องช่วยกันสู้อีกรอบนะครับถ้าใครจำได้เนี่ยอสูรตัวนี้แยกร่างได้สามร่างนะครับแถมยังวับไปวับมาในบึงน้ำได้อีก แต่อะไรมันจะเกินมือพี่น้องสองคนนี้ไปได้นะครับพอเนซึโกะจังออกมาช่วยปุ๊บทันจิโร่เนี่ยก็สามารถที่จะจัดการมันได้นะครับแถมเราเนี่ยได้เห็นซีนที่เนซึโกะปกป้องชาวบ้านธรรมดาธรรมดาด้วยนะซึ่งอันนี้น้องโคตรเท่เท่แบบเนืมหน้าพี่ชายไปแล้วนะครับและถ้าทุกคนคิดว่าซีนนี้เท่แล้วนะครับพวกเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่า ในที่สุดก็มีอสูรที่มีชื่อกันสักทีนะครับก็คือยาฮาบะแล้วก็สึซามารุ fight นี้เกิดขึ้นตอนที่พวกทันจิโร่เนี่ยไปเจอเข้ากับทามาโยะบอกเลยว่าทันจิโร่เนี่ยตัวแตกตรงนี้นี่นะครับทุกคนถ้าไม่ได้ยูชิโร่มาช่วยนะถ้าใครจำได้นะครับมนต์อสูรโลหิตของยาฮาบะเนี่ยก็คือสร้างปัญหามากๆใน fight นี้แต่พอยูชิโร่เข้ามาช่วยทำให้ทันจิโร่เนี่ยมองเห็นลูกศรพวกนี้เนาะทีนี้งานก็ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับจนสุดท้ายเนี่ยยาฮาบะก็โดนทันจิโร่จัดการตรงนี้ ส่วนสองสาวตรงนี้ก็หลังจากที่เตะบอลกันเสร็จซึซามารุเนี่ยก็โดนมนต์อสูรโลหิตของทามาโยะนะครับทำให้พูดชื่อมุซันออกมา แล้วคำสาปที่ติดตัวอสูรทุกตนนะครับที่ห้ามพูดถึงชื่อมุซันก็ทำงานทันที แน่นอนว่าก็ละลายไปอีกหนึ่งหน่วย ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ผลงานทันจิโร่อีกเช่นเคยนะครับไม่ต้องนับนะครับตัวนี้ แต่ตัวต่อไปเนี่ยเขาเคลมผลงานได้จริง ๆ แล้วนะครับอสูรข้างแรมที่ หก เคียวไก จริงๆต้องพูดว่าอดีตอสูรข้างแรมที่หกสิถึงจะถูกพลังกองของเคียวไกเนี่ยทำให้พวกเราได้เห็นทันจิโร่ต้องโซโล่เดี่ยวกับอสูรข้างแรมเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเซนิสึเนี่ยมันไปแหกปากอยู่ห้องอื่นแล้วนั่นเองแต่สุดท้ายซีนนี้ต่อให้ทันจิโร่บาดเจ็บนะครับเขาก็สามารถจัดการกับเคียวไกไปได้และหลังจากนี้เนี่ยเรื่องมันก็จะต่อกันเลยนะครับจัดการเคียวไกเสร็จก็จะออกมาเจอกับอิโนสึเกะเนาะแล้วก็ทะเลาะกันไปตามระเบียบแล้วก็ไปลุยต่อที่อสูรแมงมุมกันเลยถึงฉากที่ต้องเข้าไปในป่าเพื่อเจออสูรแมงมุมเนี่ยฝ่ายแรกที่ต้องเจอเนี่ยก็คืออสูรหุ่นเชิดที่มาจากคุณแม่แมงมุมเลยนะครับตัวนี้เนี่ยทำเอาพวกแก๊งพระเอกของเราลำบากอยู่พักหนึ่งเลยนะครับก่อนที่อยู่ๆอิโนสึเกะเนี่ยก็จะเหวี่ยงทันจิโร่ขึ้นฟ้าไปเฉยคนบ้าอะไรมันจะลอยอยู่บนฟ้าได้นานขนาดนี้ฟะแถมตอนลอยเนี่ยก็ยังอุตส่าห์ได้กลิ่นคุณแม่แมงมุมด้วยนะครับทุกคนก็ซีนต่อจากนี้เป็นอีกครั้งที่เราได้เห็นความอ่อนโยนของทันจิโร่นะครับซึ่งอันนี้บอกตรงๆถ้าผมเป็นแม่นะใครมันจะไปอยากอยู่ครอบครัวนี้ฟะน่ากลัวจะตายชักเห็นใครทำผิดทีหนึ่งเนี่ยนะแก๊งนี้แม่งจะเชื่อกันอย่างเดียวเลยทีนี้พอจัดการตัวแม่เสร็จนะครับก็มาตัวตึงแล้วนะครับทุกคนอสูรข้างแรมที่ห้ารุยซึ่งซีนสู้กับรุยนะครับบอกเลยว่าโคตร emotional ถ้าใครจำได้อย่าลืมกลับไปย้อนดูกันนะครับเป็นซีนหนึ่งที่ผมชอบมากๆในซีซั่นหนึ่งและบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้คิดไปเองแน่ๆตั้งแต่ไอซีนนี้ดังตอนซีซั่นหนึ่งนะคุณภาพงานอนิเมะหลายเรื่องเนี่ยดีขึ้นแบบจนเห็นได้ชัดและฉากสู้นี้ทำให้พวกเราได้เห็นทันจิโร่ใช้ปานตะวันออกมาครั้งแรกด้วยนะครับพร้อมกับมนต์อสูรโลหิตของเนซึโกะจังจนเขาเกือบที่จะสามารถตัดคอรุยไปได้ซึ่งแน่นอนว่าก็แค่เกือบนะครับเพราะว่ารุยเองก็ฉลาดมากพอเนาะในตอนสุดท้ายเนี่ยเขาเลือกที่จะตัดคอตัวเองเพื่อหลบการโจมตีของทันจิโร่แทนจนตอนนี้นะครับทันจิโร่เนี่ยเกือบที่จะโดนรุยเชือดเป็น bad end ไปแล้วนะแต่ว่ากิยูก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทันนะครับแล้วก็จัดการรุยไปได้ด้วยปานวารีกระบวนท่าที่สิบเอ็ดมาดูตัวต่อไปกันนะครับมุเกนเทรนที่พระเอกของเราต้องไปเจอกับอสูรข้างแรมที่หนึ่งนะครับซีนนี้ดูเป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับทันจิโร่นะครับความฝันของเอ็นมุเนี่ยโกงมากๆเลยนะแต่ทันจิโร่ก็เป็นอีกครั้งนะครับที่เขาโซโล่จัดการอสูรข้างแรมได้อย่างน้อยก็ในร่างนี้นะหลังจากที่จัดการร่างคนของเอ็นมุได้แล้วนะครับพวกเขาก็รู้ตัวนะครับว่ามันไม่ได้ผลเลยเพราะว่าเอ็นมุเนี่ยรวมตัวเข้ากับรถไฟไปแล้วทำให้พวกเขาต้องปกป้องผู้โดยสารไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องสู้กับเอ็นมุไปด้วยจนสุดท้ายการร่วมมือกันของทันจิโร่แล้วก็อิโนสึเกะก็เปิดจังหวะทำให้ทันจิโร่เนี่ยสามารถใช้ปราณตะวันจัดการเอ็นมุไปได้ที่หัวขบวนรถไฟทีนี้เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าเนาะคิดว่าใครกันครับดาคิกับกิวทาโร่ใช่เปล่าเราต้องไม่ลืม another ตัวประกอบสิครับทุกคนอสูรแมงมุมอีกแล้วแน่นอนว่าตัวนี้ไม่มีอะไรให้ผมพูดหรอกนะครับแต่ก็ไม่อยากข้ามตัวประกอบเฉยๆเนาะทันจิโร่มันเก่งขึ้นมากว่าแต่ก่อนมากๆเลยนะครับและแน่นอนว่าตัวนี้ก็คือจอดไม่ต้องแจวแล้วก็เป็นผลงานเขาเต็มๆอีกหนึ่งตัวทีนี้ตัวต่อไปก็เป็นดาคิกับกิวทาโร่จริงๆแล้วนะครับฝ่ายนี้บอกเลยว่าโคตรสุดมันตั้งแต่ต้นเรื่องยันจบเรื่องเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราเห็นซีนต่อสู้แบบหกตอนรวดเลยมั้งตั้งแต่ประมาณตอนที่หกถึงตอนที่สิบเอ็ดเลยเซนอิสึกับอิโนสึเกะเนี่ยไปจัดการดาคิเทนยินกับทันจิโร่ไป fight กับกิวทาโร่เนาะซึ่งไม่รู้ว่าดาคิเนี่ยจะยังไงดีนะครับเก่งหรือกากกันแน่ดาคิเนี่ยอสูรข้างขึ้นที่หกเลยนะเว้ยไอ้สองตัวนี้ไปเชื่อเขาง่ายขนาดนั้นได้ยังไงฟะ แถมไออิโนสเกะเนี่ยมันหิ้วหัวเขาวิ่งหนีด้วยนะ ส่วนทางอีกฝั่งเนี่ยขอบอกเลยว่าคนละภาพนะครับทันจิโร่เนี่ยคือยืนดูเทนเงินสู้ชัดๆ แต่ถ้าทุกคนจำกันได้นะ เหตุการณ์มันเริ่มเลวร้ายลงตรงนี้แหละนะครับทันจิโร่เนี่ยก็คือเชื่อหมดใจไปแล้วนะครับว่าทุกอย่างจบไปแล้ว เพื่อนๆก็อยู่ในสภาพที่สู้ไม่ได้นะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้ตัดใจใช่ไหมล่ะครับและก็พยายามที่จะตัดคอกิวทาโร่ให้ได้ แล้วก็เพราะการตัดสินใจนี้แหละครับทุกคนที่ทำให้เราได้เห็นซีนสุดอลังการ อย่างตอนที่เทนเงินพุ่งเข้ามาปกป้องทันจิโร่นะครับตอนที่เซนิสึพุ่งขึ้นมาใช้ God Speed ตอนที่อิโนสเกะขยับหัวใจหลบการโจมตี แล้วก็เข้ามาช่วยโจมตีฝั่งดาคิแถมการร่วมมือของเทนเยนกับทันจิโร่นะครับก็ช่วยกันจนสามารถจัดการกิวทาโร่ไปพร้อมๆกันได้ และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับที่ทันจิโร่จัดการไปได้ สรุปนับกันได้กี่ตัวกันครับพิมพ์บอกผมกันหน่อยนะพอดีผมลืมนับไปแล้วอะแล้วถ้าใครอยากรู้ว่าอสูรจันทราซ่อนความลับอะไรอยู่บ้างกดดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ